สวัสดีค่ะ นางดาวแฝดเดนมาร์กกับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ วันนี้สิพาไปเก็บเห็ด มาเลาะป่าเก็บเห็ดนะคะพี่น้องบ่ฮู้มันสิมีบ่ แต่เว้าเสียงดังบ่ได้ สองพ่อลูกนำทาง บ่ได้มาผู้เดียวเด้อพี่น้องมากับลูกกับชัวชัวชัว ฟ้าจี เป็นตามีเห็ดบ่พี่น้องมั้งดู ดูปลาหมาขี่ มีอยู่จักเห็ดอีหยังเฒ่าแล้ว ดำๆเห็นบ่พี่น้อง เฮามาตามหาเห็ดผึ้งค่ะพี่น้องสิมีบ่ เห็ดผึ้งหวาน มีบ่น้อ มันปลาเขาพา หมามาย่างบ่ มีเห็ดบ่ล่ะเฒ่า มีอยู่เห็ดหยังดอกขาวๆทางในพุ่น ย่างเลาะเรื่อยๆพี่น้อง นะว่าบากๆอยู่ลูกก็ได้ พ้อดอกเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อจังสิให้เบิ่งให้เบิ่งเห็ดอันนั้นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะเห็ดเฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่าแล้วหลายหลาย ป่าเห็ดเมืองเดนมาร์กเด้อพี่น้องเด้อเออประเทศเดนมาร์ก เอ้าเขาเจ้ามาแล่น เพิ่นมาแล่นออกกำลังกายเฮามาหาเห็ด แวะข้างทางกันเด้อพี่น้องเด้อเอาพ่อกับลูกย่างก่อนโลดทางนั้น มีแต่เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่าหลายหลาย อืม แดดบ่ออกพี่น้องแนมบ่เห็นดอกดอกเห็ดนะ อันนี้ก็คิดว่าน่าสิแม่นนะ แม่นอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่เอาดอกมันเฒ่า แม่งกินมันแล้ว ขึ้น ว่าวากวากอยู่ไอ้น้อยๆน่ะ
Der, og der.
จะชี้เหี้ยค่ะ
Ja,
อืม
de gamle.
Ja, den gamle. Vi ikke tager med. ไปแซ่โก้ไป
De gamle far.
อืม มันเฒ่าแล้วบ่เอาดอก
Nummer ud af dig, far.
Nej.
Jeg er op dig.
Nej, ikke, vi skal gå stykke.
Ja.
Jo, vi skal gå nu stykke. Ikke op, ikke op nu. Ikke op, ikke nu, ikke op nu stykke. Vi skal kun lige gå hen til bil, ikke?
เห็นแล้วพี่น้องดอกแรกในรอบปี
Nej, ikke helt, ikke helt den nu. Det er rigtigt nok derovre, det der.
เนี่ย ย่าเด็กๆ
Man kan meget gerne få det med dem.
เบิ่งแม่ตัดขามันก่อนลูก
Man kan fange det.
เบิ่งเบิ่ง โอ้ยลูกชายมาเก็บเห็ด ตัดขามันออกเอาแต่ดอก เลือกดอกเดียวหมดกระตา <laughs> เอาใช่ลูกปะ เฮ้ยจิ้มเห็ดข่อยปกโลด ต่างมาเล่นพี่น้องเอ้ย เห็นปะ นี่ดอกเดียว ย่างไปเรื่อยๆเพื่อมันมีอีก ตัวนี้ห้องขับปลาอยู่ลูกข่อย เลาะปลามากกระโดนเติบแล้วพี่น้อง มาเก็บเห็ดหลา ได้เท่านี้ละเถ่าละ เมื่อยละสิเมื่อบาทนะ หลายโพนเห็ดแต่ว่ามามาหลาหมู่ พามาเบิ่งเห็ดอหย่างอันนี้ เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง พามาเบิ่ง เห็ดตายเบื่อ เห็ดรวมญาติติ อันนี้หน้าตาคล้ายๆเห็ดไข่บ้านเฮาเนาะ เอาไว้พ่อดอกหนึ่ง มันมาเก็บเห็ดหลาแต่ยังได้เฉย โอ้ยงามแต่พี่น้องดอกเนี่ย พอจังสี่จักสิบดอกได้แกงหนึ่งเลย ตัดขามันก่อน เอาเขาจ่าว่าสิเมื่อก็คือพ่อทุนละเห็ดนะ นั่น ได้อีกดอกน้อยนึงละเนี่ย ตัดเอากันพี่น้อง เดี๋ยวถอดถุงมือละขันใช่อีก ฉันละคันว่าสีเมื่อนะมันเห็นโลด เอายางรอบๆบางดูหามีอีก หมุนรอบเจ้าของอยู่นี่ละ พ่อกับลูกถ่าอยู่ทางเพิ่น อันนี้หน้าตาคือเห็ดไข่บ้านเฮาเนาะ แม่นบ่พี่น้องจะว่าเห็ดไข่บ่ บ่กล้าเอาดอกบ่เคยกิน ยันใจ เอานั่นบัดจ่าสิเมื่อคือเห็นเอา เห็นอีกดอกหนึงแล้วพี่น้องเนี่ย หือ โอ้ยได้แกงอยู่ดอกแรกเนี่ย เอ้ยเอา ได้เสย พูดมา ห้องขับปลาเห็ดอยู่พอข่อย ไห หืม
Jeg kan se på.
อย่าโอเคเอาเพิ่งกันพอ แม่ได้ซ้ำนี่ล่ะ แม่ได้แกงหน่อยนึงแล้วแม่ติดเมียบ้านละ
Nej.
จะไปเคยเยี่ยมมาแล้วไหม
Ja.
Jeg ikke.
นายอีกเนาะ <laughs> ลูกชายว่าบ่แมนตอนนี้บ่เมื่อตอนนี้ถึงเมื่อตอนไหนคะลูก หืม เอาไปเช่าแล้ววะ เอ้ยมวนหลายว่าสันเอาแต่แม่สิย่างหาอีก
Kom Henrik.
นะ
Kom, kom gå herud til dig.
ไปเอาลูกไปน้ำเถอะสมโกนั้นไว้สวิเครือเยี่ยมโอเค
Så finder vi så ved på vej.
อืม มาหาเห็ดมันหลาแล้ว ยามมันออกหลายๆกับมาบ่ทันเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นมาแต่เช้า เฮามาสวยๆ เฮามายามค่ำยามแลงล่ะ เอาสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อบ้านก่อน พอกันไหมคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้า บาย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 พุ่นน่ะ